6 7 8 1 2 3ชิด4 5 6 7และ8 2 2 3 4 5 6 7และ8 3และ2 3และ4 5 6 7และ8 4 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5และ6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7และ8 3และ2 3และ4 5 6 7และ8 4 2 3และ4 5 6 7และ8 5 2 3และ4 5และ6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 2 2 3 4 5 6 7และ8 3และ2 3และ4 5 6 7และ8 4 2 3และ4 5 6 7และ8 5 2 3และ4 5และ7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 2 2 3 4 5 6 7และ8 3ชิด2 3ชิด4 5 6 7และ8 4 2 3และ4 5 6 7และ8 5 2 3และ4 5และ6อาจารย์นับเร็วขึ้นนะครับ1 2 3และ4 5 6 7และ8 2 2 3 4 5 6 7และ8 3และ2 3และ4 5 6 7และ8 4 2 3และ4 5 6 7และ8 5 2 3และ4 5และ6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 2 2 3 4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5และ6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 และ 6 เที่ยวสุดท้ายครับ 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 2 2 3 4 5 6 7 และ 8 3 และ 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 4 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 5 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 ขอบคุณครับ